ดูเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์อย่างใหญ่เลย ไม่ทราบว่าเถาวัลย์อะไรนะครับดูดิ เถาวัลย์เกิดอยู่กับต้นประดู่ใหญ่นะครับอันนี้ อ่า มาที่ ปราสาท โบราณ บ้านบุใหญ่นะครับ อ่าอำเภอสูงเนินนครราชสีมานะครับที่ เพิ่งขุดแต่งใหม่นะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จอันนี้ต้นประดู่นะครับเนี่ยจะให้ดู เถาวัลย์เขาสงวนเอาไว้นะครับอันนี้ก็คงเป็นวัดบ้านบุนะครับ วัดบ้านบุใหญ่ นี่เถาวัลย์ดูสวยดีนะครับเลยถ่ายมาให้ชม <laughs> อ่า อันนี้ นี่คือปราสาท โบราณบ้านบุนะครับบ้านบุใหญ่นะครับ ก็ นักวิชาการ ระบุนะครับ ว่าสร้างราว พุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับก็ก่อนนครวัดอยู่แล้วนะครับอ่า อ่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า ทีนี้นี่ ดูหินสีงาช้างเนี่ยผมยังไม่ทราบแหล่งที่มาของหินงาช้างนะครับ อ่าผมไปสืบแถวแถว อ่า บ้านส้มกบงามนะครับก็ไม่เห็นนะครับมีแต่หินทรายสีอื่นนะครับ อันนี้หินทรายสีงาช้างจะเอามาสร้างปราสาทนี้โดยตรงนะครับตาม อ่าที่เจ้าเมือง อ่ามีความประสงค์นะครับอ่าหรือว่า เจ้าเมืองอ่า โคราชเมืองเก่านะครับอันนี้มันเขตโคราชเมืองเก่านะครับก่อนที่จะยกกันไปตั้งเป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณสักสามสิบกิโลนะครับ อ่า ก็เป็นจังหวัดนครราชสีมาอยู่ปัจจุบันนี่นะครับก็คือคนจากที่นี่นะครับ อ่าเคลื่อนย้ายลงไปนะครับ ตาม อ่า ที่ อ่าพระเจ้าแผ่นดินก็คือ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับได้รับสั่งโปรดเกล้าให้มีการตั้ง เมืองนครราชสีมาขึ้นให้มันทันสมัยนะครับมีคูเมืองเป็นแบบฝรั่งนะครับอ่า อ่าตามหลักฐานที่สืบสืบกันมานะครับอันนี้ ปราสาทหลังนี้จะเป็นปราสาท องค์ใหญ่องค์เดียวนะครับจะไม่ผมมองดูแล้วไม่เป็นสามปรางนะครับ อาจจะเป็นเหมือน อ่าปราสาทเมืองเก่าโคราชนะครับที่ผมเคยไปถ่ายทำมาก็จะมีดอกบัวบานใหญ่ๆอยู่ดอกเดียวนะครับ แต่บัวชั้นซ้อน ดอกเดียวใหญ่ๆนั่นน่ะ อ่ามันจะมีสโลปกลมๆน่ะหมายถึง พระจันทร์เต็มดวงนะครับอ่าตามที่ผมอธิบายแต่ว่าสี่ชั้นก็หมายถึงตรัสรู้อาริยสัจสี่นะครับดอกบัวก็หมายถึงพระพุทธเจ้าหรือบุญกุศลของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็สโลปกลมๆนั่นก็คือว่า พระญาณเต็มดวงพระโพธิญาณนะครับ ซึ่งตรัสรู้ตรงใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ดูสวยนะครับเนี่ย แหมเนี่ยต้นไม้อนุรักษ์ไว้เป็นส่วนใหญ่นะครับอ่าถ้าไม่จำเป็นทางกรมศิลป์จะไม่ตัดออกเลยครับ เพราะมันสวยงามร่มรื่นมากนะครับ อันนี้ถ่ายย้อนแสงสักหน่อย เอ๊ะวันนี้อากาศดีนะครับ นี่คือ ส่วนที่เหลือยังไม่เอาไปติดตั้งนะครับ ก็หากองกองไว้นี่ก่อนนะครับทำรวมๆเอาไว้นะครับอ่า ผมมา หลายครั้ง สามสี่ ครั้งนะครับ ก็จะมาถ่ายทำมาให้ท่านชมทุกครั้งเมื่อนึกถึงเรื่องใหม่ๆได้นะครับ <laughs> อันนี้ผมมา มาเพื่อจะนับบัวชั้นซ้อน เพราะผมไปเที่ยว ปราสาทเมืองต่ำแล้วก็เขาพนมรุ้งมานะครับ ก็ไปดูบัวบานบนยอดเขาพนมรุ้งนะทำให้ทราบว่า พระอิศวรก็สนับสนุนพระพุทธเจ้านะครับบัวบานบนยอดเขาพนมรุ้งปราสาทพนมรุ้งของ ที่ประทับของพระอิศวรนั้นก็ เป็นบัวบานชั้นซ้อนสี่ชั้นเช่นกันนะครับ แล้วก็มีสโลป กลมๆเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ไม่นานซ้ำก็ บนองค์พระศิวะก็จะใส่ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมเอาไว้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ซึ่งอินเดียเขาไม่มี <laughs> คือเราปรับปรุงให้มันให้มันเข้ากันได้นะครับ เราก็อยู่ มาอย่างนี้นะรักษาประเทศสยามไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเทียบเคียงกับปราสาทอื่นๆใน ภาคอีสานนี่นะครับ ก็เป็นลักษณะ บัวบานชั้นซ้อน สี่ชั้นนะครับอ่าเท่าที่ผมสืบๆมาถ้าของโบราณ นะครับ ถ้าของผมสืบของโบราณนั่นแหละครับอ่า อ่านี่นี่นี่องค์ปราสาทที่ยังไม่ได้เอาเอาลงไปตั้งบริเวณนั้นนะครับ ถ้าเอาไปตั้งสวยทำสำเร็จสวย อันนี้ได้ข่าวว่ายังไม่เสร็จบริบูรณ์เพราะแกะสลักยังไม่เสร็จนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าจะไปสร้าง ปราสาทหลังอื่นนะครับ ก็คือ ลงไปสร้างนครวัดนั่นเองนะครับอ่า พอไปพอเกณฑ์กันไปสร้างนครวัดก็ละตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับอ่ามันเหตุการณ์ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ประมาณว่านะครับ <laughs> อ่าเนี่ยก็สกัดเอาไว้ขึ้นรูปขึ้นรูปเสร็จแล้วแต่ว่ายังแกะสลัก ยังไม่เสร็จนะครับ คิดว่า อาจจะช่างอาจจะถูกเกณฑ์นะครับ แต่ว่า อาองค์ปราสาทนี่ก็เอามาครบแล้วตั้งไว้หมดแล้วแต่ยังแกะสลักยังไม่หมด ส่วนที่แกะสลักเอาไว้ก็ ที่สุดของความงามเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ดอกบัวบานงามไหมครับ เนี่ย เห็นไหม เกลียบกลีบบัวบาน อันนี้ก็จะเป็น เกสรตัวผู้นะครับ ที่เนี่ยเนี่ยเขาทำไว้สวย เป็นแบบ บัวบานก็หมายถึงพระพุทธพระพุทธองค์นะครับบัวบานตั้งอยู่บนยอดแต่ว่า ข้างล่างองค์ปราสาทหลังเดียวนี่อาจจะเป็น พระศิวะก็ได้จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกก็ได้นะครับอ่าไม่เป็นไร นะครับก็มีความหมาย ไปในทางเดียวกันคือ อ่าเป็นศาสนสถานที่สนับสนุนพระพุทธศาสนานะครับ ให้ไปถึง ฝั่งนิพพานนะครับเพราะว่าตั้งบัวบานเอาไว้ข้างบนให้หมายถึง พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ ก็มีความหมายไปในทำนองเดียวกันนะครับแต่ว่า องค์ปราสาทเมืองต่ำนั้นน่ะเขาหมายถึงภัทรกัปนะครับเขาถึงให้ชื่อว่า ภัทโรทยทวีปนะครับคือเป็นการจำลอง องค์ปราสาทนะครับเป็นการ จำลององค์ปราสาท อ่าที่มาจากสวงสวรรค์เอามาไว้บนพื้นโลกนะครับปราสาทเมืองต่ำถึงงดงามมากๆเลยแล้วก็หินสีงาช้างซะส่วนใหญ่นะครับผมไปดูละ อ่าจริงๆนะครับ เนี่ยผมยังหาแหล่ง หินสีนาช้างงาช้างยังไม่พบเลยละครับท่านใดพบก็แจ้งมานะครับผมยังไม่พบผมอาจจะหาเวลาไปชมอ่าแหล่งสกัดหินสีนี้นะครับ ผมน่าน่าเชื่อว่าถ้าเจอแหล่งน่ะแหล่งนี้ก็จะเป็นแหล่งที่ว่า อาจจะขนไปถึงนู่นแหละครับขนไปถึงปราสาทเมืองต่ำบุรีรัมย์นะครับระยะทางเป็นร้อยๆกิโลเลยนะครับถ้าเจอบริเวณแถวนี้นะครับผมยังไม่เจอนะครับผมไปส้มกกมามันก็ไม่เจอนะครับว่าเป็นหินชนิดนี้นะครับ อ่าเป็นหินทรายอีกแบบอื่นที่เอามาสร้าง อ่า ปราสาท เมืองแขกนะครับแล้วก็ปราสาท อ่า ศรีจนาศักดิ์นั่นแหละครับปราสาทเมืองศรีมานั่นแหละครับที่เราไปชมกันในพุทธศตวรรษที่สิบสี่นะครับแต่อันนี้ถ้าว่าพุทธศตวรรษที่สิบหกเขาก็เลือกเฟ้นสิ่งดีๆนะครับอ่า อันนี้แกะสลักยังไม่เสร็จนะครับแต่ไอพระอินทร์ทรงช้างแกะสลักเสร็จแล้วนะครับก็กรมศิลป์ก็คงเอาไปเก็บไว้ที่ อ่าพิมายนะครับเป็นศูนย์ใหญ่นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายเป็นศูนย์ใหญ่นะครับเนี่ยเป็นการ อ่า ขึ้นโครงไว้ให้ดูให้ชนรุ่นหลังได้ดูว่าเนี่ยเขาขึ้นโครงกันอย่างนี้นะก่อนที่จะงามๆก่อนที่จะเป็นเทพเจ้าก่อนที่จะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณก่อนที่อาจะเป็นเทพเจ้า บนหลังการนะครับอันนั้นรู้สึกจะหลังการนะครับ เนี่ยจะขึ้นอย่างนี้ พวก นักศึกษาศิลปะ ศึกษาก็มาดูได้นะครับคนโบราณเขาออกแบบยังไงเขา ทำยังไงถึงสวยขนาดนี้มันสุดยอดเลยครับ ประเทศสยามนะครับประเทศเราหรือไทยเราในปัจจุบันเนี่ยนะครับไทยเราเนี่ยแหละเป็น ต้นกำเนิดอารยธรรมนะครับเป็นต้นกำเนิดลายไทยนะครับอ่าซึ่ง ไม่ใช่กัมพูชานะครับกัมพูชาเขาไม่มีแหล่งอารยธรรมนะครับเรามีแหล่งอารยธรรมตั้งแต่ ยุคบ้านเชียงนะครับยุควัฒนธรรมบ้านเชียงเราก็รับเอาศาสนามาเราก็สืบ อ่าความเชี่ยวชาญนั้นต่อๆกันมานะครับทำให้เรามีลายไทยที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เลยนะครับเท่าที่ดูผมไปดูลายอินโดนีเซียไปดู ลายที่อื่นมานะ ก็ไม่มีนะครับอ่าอันนี้ ปลอดภัยที่จะกล่าวว่าไม่สามารถเคลมกันได้เลยนะครับเนี่ยอ่า อันนี้ก็หมายถึงมรรคมีองค์แปดนั่นแหละครับเนี่ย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  เนี่ยประตูทวารวดีใส่เป็นการเตือนนะการจะเข้าประตูนี้จะต้องให้นึกถึงทางนะผู้ที่มีทางรักษาทางมรรคมีองค์แปดที่จะ ไปสู่สวรรค์ทวารวดีอ่าได้นะครับอ่าไปสีทันดรข้ามเปิดประตูเข้าไป ข้าม อ่าสีทันดรไปถึงพุทธันดรได้อีกถ้ามีจุดประสงค์นะครับถ้าไม่นิพพานซะก่อนนะครับ <laughs> อ่าก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย อ่าชื่นใจอากาศดีนะครับ แม่มาให้ดูเห็นไหมครับดอกบัวมันมันน่ะมันตรงกันมากอันนี้อันนี้อันนี้จะเหมือนกับ สี่อ่าดอกบัวสี่ชั้นนี่ก็จะเหมือนกับปราสาทเมืองต่ำนะครับเท่าที่ผมให้ให้ดูคลิปที่แล้วอ่ามันตัดนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดู อ่า อ่าเดี๋ยวให้ดูสักหน่อย อันนี้เห็นไหมครับภาพวาดอยุธยามันจะให้ดู เนี่ยภาพวาดอยุธยานะครับมันก็จะเป็นเหมือน อ่าสวงสวรรค์นะครับอ่าเป็นแดนสีทันดรเห็นว่ามี